Mitsubishi Outlander PHEV มาพร้อมกับระบบเสริมความปลอดภัยต่างๆ และกล้องรอบตัวรถ เพื่อความสะดวกในการใช้รถ และเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของผู้ขับขี่ ผู้โดยสาร รวมถึงผู้ใช้รถใช้ถนน ในวิดีโอชุดนี้จะแนะนำระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ หรือ ACC ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็ว หรือ UMS ระบบช่วยกะระยะจอดด้านหน้าและด้านหลังรถ หรือ Parking Sensor ระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control System หรือ ACC ตัวตรวจวัดระยะห่างจากรถยนต์คันหน้าที่ติดตั้งอยู่ในกันชนด้านหน้า จะส่งสัญญาณเรดาร์ออกมาเมื่อรถที่ขับอยู่ด้านหน้าลดระดับความเร็วลง และระยะห่างของรถใกล้ขึ้น ระบบ ACC จะปรับลดความเร็วโดยอัตโนมัติ เพื่อรักษาระยะห่างจากรถยนต์ด้านหน้า ช่วยลดความเสี่ยงและปรับความเร็วกลับสู่ระดับเดิมที่ตั้งค่าไว้ เมื่อรถยนต์คันหน้าพ้นจากระยะของเรดาร์ และยังช่วยเพิ่มความสะดวก รวมถึงความปลอดภัยตลอดการเดินทาง ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็ว Ultra Misacceleration Mitigation System หรือระบบ UMS และระบบสัญญาณกะระยะจอด หรือ Parking Sensor เซ็นเซอร์ที่ติดตั้งอยู่บริเวณกันชนด้านหน้าและกันชนด้านหลัง ระบบจะทำงานโดยคลื่นอัลตราโซนิกที่ทำการตรวจจับวัตถุด้านหน้าและด้านหลัง โดยทำงานร่วมกับ สอง ระบบเสริมความปลอดภัย คือ ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็ว เมื่อจอยสติ๊กอยู่ในตำแหน่ง D หรือ R พร้อมกับที่ผู้ขับขี่เหยียบคันเร่งผิดพลาดอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ระบบจะตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะทันที ช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการชนในระยะ สี่ เมตร และทำงานที่ความเร็วต่ำกว่า สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระบบสัญญาณกะระยะจอด โดยระบบจะส่งเสียงเตือนเมื่อเข้าใกล้วัตถุด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้การจอดรถในที่แคบปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.